คนตอนนี้อยู่ใน map The ไม่ใช่ <laughs> ดูใน map เอ่อ Murder Mystery สองครับ map นี้ก็เกี่ยวกับการฆาตกรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับผม และตอนนี้ผมต้องรอก่อนว่าใครเป็น เดี๋ยวเราตัดไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เล่นแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมได้เป็นผู้บริสุทธิ์ โอ้ยเป็นผู้บริสุทธิ์มันจะน่าเบื่อสักแค่ไหนจะได้ยินนิดนึงนะครับผม เออเมื่อกี้ลิ้นผมจะพันนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมได้เข้ามาในเอาหมอนะครับ แล้วจะน่าแล้วก็จะได้ยินเสียงนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามาเสียงดังก็ขอ อุ้ยตาย อุ้ยตายตัวเอง ตัวเองเห็นต่อหน้าต่อตาเลยอุ้ยตายตัวเอง ตัวเองใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้โหยทุกคนเห็นไหมครับ ผู้ชายคนนั้นเป็น เฮ้ย sheriff บอก
เขาเก่งไหม ตั้งแต่ที่ตรวจเรื่องความดันเขาไม่กินกาแฟอีกเลย
ฆาตกรฆาตกร ฆาตกรทุกคนทุกคนฆาตกร ผมเห็นฆาตกรด้วย
อยากจะตายง่วงก็ง่วง
โอ้ทุกคนดู โอ้ทุกคนผมเสียวมากเลยอ่ะ โอ้ เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนนายอำเภอจะตายแล้ว เฮ้ย วู้ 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 ว้าวว้าว เย้เย้เย้โอ้ทุกคนผมดีใจมาก โอ้ว้าว เทียมกันอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ ทุกคนคลิปนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ได้ยินเสียงเพราะว่าแม่กับผมเออคุยกันอยู่นะครับเพราะผมมีที่ที่จะอยู่แบบเงียบๆนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเสียงดังมากๆก็เออ กดไม่ใช่ ก็ขออภัยด้วยครับขออภัยอะไรเยอะแยะเนี่ย โอเคแต่เดี๋ยวนี้ก็รอก่อนนะครับรอให้มัน reload map map เสร็จก่อน ต่อไปก็เต้นรอดีกว่าเอาไม่ต้องเต้นแล้ว แต่เป็นอะไร อุ้ยเจอุ้ยไม่ใช่คุณผิดนะครับ ผมได้เป็นฆาตกรนะครับผม อุ้ยอย่างนี้ก็ เจ๋งแจ๋วจีดดีโจเลยดิโอ้ยโชคดีอะไรขนาดนี้ รอบสองก็เลยเป็นฆาตกรเลยว้าว จุ๊บจุ๊บ มีใครอยู่ไหมจะติดแค่ มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม อืมอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ชุบ ไม่มีใครอยู่เลยเลย ผมได้ยินเสียงนะอู้ผมเห็นรอยเท้าเลย ผมจะตามรอยเท้าไปครับ อยู่ไหนอ่ะรอยเท้าอยู่นี่ สวัสดีจ้า โอ้อยู่ด้านล่างนี้นะครับทุกคน คนเยอะเหมือนกัน ว้าวสนุกมากเลยนะครับทุกคน ใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับผม สนุกมาก
ถามเนี่ย ก็ซื้อที่โกนหนวดมา โกนหนวดไฟฟ้า ลดราคา
มันคือเรื่องขี่
ต้นเนี่ยมันซื้อพร้อมกันอีล็อตเนี่ย
ดำน้ำเอาไว้ครับ โอ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนานเลย ผมต้องแอบให้ดีแล้วก็ ไม่ทัน เออในอำเภออยู่ไหนครับผม เฮ้ย เฮ้ย ชนปิง ใครเป็นฆาตกรเอ่ยไม่รู้ เฮ้ยชนปิงอะ ได้เวลาแล้วฆ่าเลย ฆ่าเลย ฆ่า ฆ่าเลยฆ่าจะรีบไอ้นี่ ฆ่าคนให้หมดซะ ขายหมดขายหมดขายหมด เฮ้ย อ้าวผมแพ้ครับทุกคน ผมแพ้ <laughs> แพ้แบบเต้นด้วยทุกคนว้าว โอ้ย แต่ดีนะที่ผมออกได้นะครับ เออคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าไม่อยากให้มันยาวมากแล้วตอนนี้ผมก็รอแล้วด้วย โอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้บ๊ายบายครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย กดกระดิ่งด้วยบ๊ายบายบุยบุยเอ้ยบ๊ายบายเอ้ยถูกแล้วบ๊ายบาย